ผ่านปีใหม่มาเพื่อนๆคงได้รับ Think Book กันทุกคนแล้วนะคะ นอกจากนี้เพื่อนๆก็จะเห็น KTC Core Values Design ใหม่ ตกแต่งตามผนังภายในออฟฟิศของเรา หรือใน Screen Saver อีกด้วย วันนี้เราจึงเชิญสองพี่น้องจาก Corporate Communication ผู้ดูแลการออกแบบ KTC Core Values Design ใหม่ รวมถึง Think Book เล่มนี้ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร รวมถึงความหมายเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ใน Think Book เล่มนี้กันค่ะ
ก็สืบเนื่องมาจากทาง เอช อาร์ ก็ได้มีแผนอยากจะทำเรื่องรณรงค์ในเรื่องของ core value ให้กับพนักงาน คนทำงานก็ต้องเขียนหนังสือ เขียนสมุด จดโน้ต มันถึงเป็นที่มาว่า เอ้ย เราก็ลองทำสมุดโน้ตให้กับพนักงานดู
แนวความคิดอย่างที่พี่จีบอกไปว่า Think Book เนี่ยเป็นการดีไซน์สมุดโน้ตที่แบบว่าใส่ attitude เข้าไป ปกติเราใช้โน้ตบุ๊กในการทำงาน แต่คนทำงานจะต้องมีกระบวนการในการคิดสร้างสรรค์ผลงานออกมาใหม่ๆ เราก็เลยใช้คำว่า Think Book สมุดที่มันผ่านความคิดจากพนักงาน KTC ความคิดดีๆที่เราจะพัฒนา Product ของบริษัทเราพัฒนาผลิตภัณฑ์การทำงานหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งดีๆที่มันเพิ่มค่าให้กับบริษัท สมุดนี้ก็เลยตั้งใจที่จะให้เป็น inspiration ในการทำงานให้กับพนักงานของ KTC
น้องตองเล่าให้ฟังต่อค่ะว่า การออกแบบเริ่มจากหน้าปกที่ออกแบบเป็นรูปหัวคนสองคน ซึ่งก็หมายถึงการทำงานของเราที่ต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม ซึ่งพอนำมาประกบกันก็จะกลายเป็นรูปหลอดไฟ ก็คือไอเดียดีๆ ที่ทุกคนร่วมกัน ประสานสอดคล้องกัน มีความเป็นมืออาชีพ และมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆทำให้งานออกมาดีมีคุณภาพ เป้าหมายที่วางไว้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ภายใน Think Book เราก็ได้ใส่ Core Values ทั้ง ห้า คำ พร้อมกับความหมายเข้าไว้ภายในเล่ม เพื่อเป็นการย้ำเตือนให้เพื่อนๆ ได้ยึดเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกัน เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ในหน้ากระดาษที่ใช้เขียนของ Think Book ก็จะมีลายกระดาษที่แตกต่างกันในแต่ละคำของ Core Values เช่น ในหน้า Professional ก็จะเป็นเส้นบรรทัดที่เท่ากันทุกเส้น เปรียบกับการทำงานของเราที่เป็นมืออาชีพ มีรูปแบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ในหน้า Coordinate เป็นเส้นที่เชื่อมกัน เปรียบกับการทำงานที่ต้องประสานสอดรับกันในทุกทิศทุกทาง ในหน้า Ownership จะพิเศษหน่อยนะคะ คือมีเส้นสีแดงคั่นหน้าอยู่ ทำให้ย้อนนึกถึงตอนเป็นเด็กเวลาเขียนหนังสือหรือทำการบ้าน ก็จะมีเส้นคั่นหน้าไว้ สื่อถึงความตั้งใจและให้ความสำคัญกับงาน รักในงานและภูมิใจในความเป็น KTC ในหน้า Dynamic ออกแบบมาเป็นลายจุดเล็กๆ หลายๆ จุด ซึ่งก็เปรียบเป็นการจุดประกายความคิด ให้เพื่อนๆ ได้ร่วมกันส่งพลัง และเชื่อมโยงความคิดที่หลากหลาย ออกมาอย่างสร้างสรรค์ เพื่อองค์กรที่ไม่หยุดนิ่งของเรา สำหรับคำสุดท้าย Differentiate แน่นอนค่ะว่าในหน้านี้เราตั้งใจให้เป็นกระดาษเปล่าๆ ไม่มีลวดลาย ไม่มีกรอบอะไรทั้งนั้น เพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนๆ ได้ขีดเขียนสร้างความแตกต่างอย่างเต็มที่
อีกอย่างหนึ่งนะคะหน้าที่ของสมุด ThinkBook อันนี้เราต้องการที่จะเป็นสื่อเล็กๆ ในการที่จะ remind พนักงานให้เขาจดจำแล้วก็นึกถึง value อยู่เสมอ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดในการทำงาน
ด้วยความหมายของ value ต่างๆ ที่เราสอดแทรกเข้าไปในหน้าคั่นก็หวังว่า ก็จะช่วย remind นะฮะเพื่อนๆในการทำงานนะครับ เพื่อจุดหมายเป้าหมายเพื่อความเป็น make it better ทำสิ่งที่ดีกว่าดีขึ้นนะฮะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบ ThinkBook เล่มนี้